Self Development Activity Project Project สาม ทีม ยี่สิบสอง นางสาวจิราวรรณ เสียงสมใจ กิจกรรมที่ หนึ่ง วันที่ สี่ กรกฎาคม พศ สองห้าหกห้า เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชกรณียกิจ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจออกหน่วยสัตวแพทย์ กิจกรรมที่ สอง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองห้าหกห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา กิจกรรมที่ สาม ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองห้าหกห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจ ด้านการศึกษา กิจกรรมที่ สี่ วันที่ แปด ตุลาคม พศ สองห้าหกห้า วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอเจ้าฟ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระราชกรณียกิจ ทรงส่งเสริมงานด้านต่างๆ ของคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร กิจกรรมที่ ห้า วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองห้าหกห้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระราชกรณียกิจที่โดดเด่นของพระองค์มีดังนี้ หนึ่ง โครงการแก้งลิง สอง โครงการปลูกหญ้าแฝก เป็นต้น กิจกรรมที่ หก วันปิยมหาราชตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ได้ทรงพระราชทานตำหนักสวนกุหลาบให้เป็นโรงเรียนและมีการจัดตั้งโรงเรียนสารราษฎรแห่งแรก
Self Development Activity Project Project สาม ทีม ยี่สิบสอง นายณัฐภูมิ ปานทรัพย์ วันที่ สิบสอง สิงหา วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจ ส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ บุคคลผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกล วันที่ สี่ กรกฎาคม วันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระยาสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมศวรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิราลงกรณเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านศึกษา ทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้มีคุณภาพ จึงสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับประชาชน วันที่ แปด ตุลาคม วันคล้ายวันพระประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระราชกรณียกิจพระองค์ทรงส่งเสริมด้านงานต่างๆ ของคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วันที่ สิบสาม ตุลาคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชกรณียกิจ โครงการแก้งลิง โครงการปลูกหญ้าแฝก แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นต้น วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจการปฏิรูประบบราชการ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราระเบียบการปกครองขึ้นใหม่ แยกหน่วยราชการออกเป็นกรมกองต่างๆ
Self Development Activity Project เนื่องด้วยวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชกรณียกิจออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาลงกรณ์ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมศวรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ทรงตระหนักความความสำคัญการพัฒนาของทรัพยากรมนุษย์ของภายในประเทศให้มีคุณภาพ จึงสนับสนุนในการช่วยเหลือ โรงเรียนมัธยมศึกษา หก แห่ง เนื่องวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจสำคัญด้านการศึกษาของชาติที่เป็นสำคัญยิ่งและวางรากฐานแห่งแกนชีวิต เนื่องด้วยวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวงศ์เธอ พระองค์สิริภาจุฑาภรณ์ พระราชกรณียกิจส่งเสริมงานด้านต่างๆของคณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ สิบสาม ตุลา วันคล้ายสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาบรมบพิตร ด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจ พระราชกรณียกิจด้านการขนส่งและการสื่อสาร
โปรเจกต์สาม Self Development Project กิจกรรมที่ หนึ่ง เนื่องด้วยวันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกห้า เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี มีพระราชกรณียกิจคือโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดพิษสุนัขบ้า กิจกรรมที่ สอง เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีมหาวชิราลงกรณพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา กิจกรรมที่ สาม วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถพระบรมราชกรณียกิจด้านสาธารณสุข กิจกรรมที่ สี่ วันที่ แปด ตุลาวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์กิจกรรมที่ ห้า เนื่องในวันที่ สิบสาม ตุลาคมวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชกรณียกิจจัดตั้งมูลนิธิอานันทมหิดลกิจกรรมที่ หก เนื่องในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชกรณียกิจจัดตั้งโรงเรียนสำหรับราษฎร
โปรเจกต์สี่ Self Development Activity Project
หนึ่ง มกรา วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจในด้านการศึกษา ทรงริเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นแทนวัดประจำรัชกาล
วันที่ สี่ กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชกรณียกิจ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสามัญญาสิริศิลปิน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านศาสนา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ วันที่ สิบสอง สิงหาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ทรงเห็นคุณค่าและทรงสนับสนุนการทอผ้าไหม
เนื่องด้วยวันที่ แปด ตุลาคม วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระราชกรณียกิจด้านศิลปะ ทรงส่งเสริมงานด้านต่างๆของคณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และการทำนุบำรุง
วันที่ สิบสาม ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชกรณียกิจที่สำคัญโครงการช่างหัวไม้ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช วันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านพยาบาล